ของดี
ควรมีไว้
อยู่ที่ไหน
สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
อ๋อ จองก่อน
ได้ก่อน
จองไว
ได้เลย
ฮะ
เออ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
อันนี้เป็นหัวใจพระอาทิตย์ค่ะ ผืนนี้จะเป็นยันต์10ทิศค่ะ
หัวใจพระอาทิตย์จะมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทุกผืนนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูผืนนั้นนิดนึง ผืนนี้ค่อนข้างจะมีสีสันเยอะนะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเน้นสีสันค่ะ อันนี้ก็จะมีเหมือนเป็นกังหันค่ะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะแล้วก็เรียกแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะเรียกเงินเรียกทอง ค่ะ อันนี้รัศมีจะเป็นสีเงินนะคะ มีหยินและหยางค่ะนี่หยินนะคะอันนี้หยางค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นลายเซ็นท่านอาจารย์ค่ะ ต้องมีลายเซ็นท่านอาจารย์จริงๆแล้วมันจะมีด้านหลังด้วยอะค่ะ ด้านหลังท่านอาจารย์จะจารให้ทุกผืนเลยค่ะ
นี่คือ1 เมตรคูณ1 เมตร
ใช่ค่ะขนาด100คูณ100นะคะหรือว่า1เมตรคูณ1เมตรค่ะ
ก็มี3แบบเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นขนาดผ้ายันนะคะ100คูณ100เซนนะคะหรือว่าเป็นขนาด1เมตรคูณ1เมตรนะคะอาจารย์เนี่ยได้จัดสร้างขึ้นทั้งหมด3แบบด้วยกันเลยนะคะคือที่อาจารย์จัดสร้างขึ้นนะคะต้องบอกเลยนะคะว่ามี แฟนเพจหลายๆคนเลยลูกศิษย์หลายๆคนเลยนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าอยากจะบูชาแผ่นใหญ่นะคะแต่ว่าปัจจัยกำลังบูชาค่ะมีกำลังน้อยนะคะอาจารย์ก็เลยจัดสร้างเป็นขนาด100คูณ100เซนนะคะหรือขนาด1เมตรคูณ1เมตรนะคะซึ่งเป็นขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะและเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่อาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะคะแล้วก็อาจารย์นะคะได้ใส่พุทธคุณอักขระนะคะให้เต็มแบบจัดเต็มเลยนะคะในผืนขนาด100คูณ100เซนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนก็สามารถที่จะบูชาได้ทุกสายอาชีพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานนะคะค้าขายนะคะหรือว่าเป็นอสังหาต่างๆนะคะคนเนี่ยก็นิยมบูชามากๆเลยนะคะก็ขึ้นอยู่กับใครนะคะที่มาดูแล้วถูกตาต้องใจผืนไหนนะคะก็สามารถที่จะบูชาได้เลยค่ะ ผืนนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็อาจารย์เนี่ยได้ทำเป็นรัศมีนะคะเป็นรัศมีสีเงินนะคะทำอะไรนะคะก็หยิบจับได้เงินได้ทองนะคะผืนนี้ค่ะอาจารย์เนี่ยได้ลงเป็นอักขระแบบเต็มผืนแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะก็ใครนะคะที่ประกอบธุรกิจค้าขายการเงินการงานต่างๆนะคะที่อยากจะส่งเสริมในเรื่องธุรกิจต่างๆนะคะก็เหมาะที่จะบูชามากๆเลยค่ะ
ผ้ายันผืนนี้นะคะ สิ่งที่เด่นเลยนะคะ ก็คือเรื่องความมีเสน่ห์ความรักความเมตตาค่ะกัลยาณมิตรที่ดี อันนี้ก็ดูได้จากผืนนี้นะคะ เพราะเป็นรัศมีรุ้งค่ะ ต่อมานะคะเป็นผืนนี้นะคะ เป็นรุ่นแบบเข้มขลังค่ะ ก็จะเน้นว่าแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพนะคะ อันนี้ก็การเงินการงานโชคลาภค่ะ ก็พุทธคุณควบคุมทุกรอบด้านค่ะ เป็นยันอักขระต้นแบบของโบราณเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นกีบบัวพันล้านค่ะ ก็จะเด่นเรื่องการเงิน การงาน เมตตาอำนาจบารมีชื่อเสียงนะคะ อันนี้ก็มอบให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่ก็จะดีมากค่ะ เป็นรุ่นที่นิยมค่ะ
10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ ท่านทราบไหมครับ ชีวิตที่นับแต่เคยมีมา มันเป็นจังใดต้องเล่าขาน ให้ผู้ ให้ จะได้โจทย์ขานสืบต่อมาเชิญเลยการดาเชิญเล่าให้ฟัง
ค่ะก็ พูดถึงเรื่องราวของชีวิตหนูก่อนหรือว่าพูดถึงผ้ายันต์ก่อนดีคะ
เอาชีวิตหนูก่อนนะ
ชีวิตหนูนะคะก็เริ่มต้นเลยนะคะต้องแนะนำแบบนี้ก่อนค่ะว่าเป็นเลขาของอาจารย์นะคะในการดูแลการจับจองผืนผ้ายันต์ของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาค่ะแต่เหตุการณ์เนาะพลิกผันนะคะจากจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่านะคะจากเราเป็นธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือนะคะเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะนะคะจากชีวิตเนี่ยเคยได้ยอดขายที่ดีค่ะจนมาวันหนึ่งอะค่ะชีวิตมันติดลบเนาะมันมืดแปดด้านนะคะมันไม่รู้ว่าจะหาหนทางไหนจากคนที่เคยได้หลักแสนอยู่ว่าวันหนึ่งคือมันได้ขายกำไรได้หลักพันแล้วเราอะค่ะเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นนะคะรายจ่ายมันยังคงตัวเนาะแต่รายรับอะค่ะมันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมนะคะจนพลิกผันชีวิตจนมีคนนะคะแนะนำนะคะว่าเอ้ยลองมาไหมลองเปิดโอกาสดูไหมทุกคนเขาบูชาแล้วชีวิตมันดีขึ้นนะคะจนหนูรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะสักครั้งนะคะลองศรัทธาลองเชื่อดูตอนแรกก็ยังไม่ได้เชื่อต้องบอกตามตรงนะคะเพราะเราเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะเราก็เหมือนกับที่คนเขาบอกว่าเห็นผีคนเห็นผีก็อาจจะเชื่อแต่หนูยังไม่เคยเห็นหนูก็อาจจะไม่ได้เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่
ครับ อือฮึ
แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราได้มาเจออาจารย์จนมาวันหนึ่งมันพลิกชีวิตเราจริงๆอะค่ะจากที่ชีวิตติดลบเลยมืดแปดด้านมันไม่รู้ว่าจะหาทางไหนอะค่ะที่จะออกกับชีวิตนี้จริงๆเพราะว่าด้วยตัวเราเองอะค่ะเป็นลำพังเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเองอะค่ะในการดิ้นรนต่อสู้เนี่ยเราจะต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะจนวันหนึ่งได้เปิดโอกาสค่ะมาบูชาผืนผ้ายันต์ของอาจารย์แล้วจากนั้นอะคือหนูขายโทรศัพท์มือถืออะต้องบอกตามตรงว่าเราขายตั้งแต่9โมงถึง3ทุ่มมันไม่มีช่องทางไหนเลยอะค่ะที่มันจะมีโอกาส
อืม
จะพลิกได้จนแบบมาเจออาจารย์คือต้องบอกว่าหนึ่งคือเราได้ครูบาอาจารย์ที่ดีหนึ่งเราได้ความกตัญญูกตเวทีคือต้องบอกว่าเราเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวมันเหมือนได้อาจารย์ที่ดีแล้วพอเราบูชาผืนผ้ายันนะคะมันทำให้เราชีวิตมัน จากที่แบบไม่รู้จะหาทางออกยังไงวันหนึ่งคือแบบมันมีธุรกิจทางช่องทางออนไลน์ธุรกิจการขายนาฬิกาธุรกิจอะไรเนี่ยมันเข้ามาแบบประเดประดังอะค่ะมันทำให้ชีวิตเราแบบ มันฟื้นขึ้นมาได้อะค่ะเนี่ยพูดแล้วแบบเนี่ยค่ะยังขนลุกอยู่เลยค่ะ
อืม แล้วดูดิ
ค่ะจริงๆค่ะเนี่ยขนลุกจริงๆขนขาด้วยนะคะอยากให้ดูขาค่ะก็ต้องบอกตามตรงเลยค่ะว่ามันเกิดกับตัวเองเราถึงว่าเชื่อและศรัทธาเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยขอมาเป็นสายสะพานบุญให้กับอาจารย์ได้แนะนำสิ่งที่ดีเนี่ยค่ะให้กับแฟนเพจหลายๆคนที่เขาบูชาไปแล้วอยากให้เขาดีเหมือนกับชีวิตของเราอะค่ะ
<laughs> เออ นี่
เนาะเราอยากให้แบบ
อ่า
คือเราเข้าใจอะค่ะตอนที่เราแย่อะค่ะมันไม่รู้จะหาทางไหนเลยค่ะที่เขาบอกว่าอยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะถ้าใครไม่เจอใครไม่เป็นเนี่ย
ครับ
คือไม่รู้จริงๆค่ะจนเราแบบมาเจออาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
อ่า ครับ นั่นคือชีวิตที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
แต่ณวันนี้ทราบว่ามี
อืม
ผ้ายัน
ค่ะ
สกรีนผืนใหญ่ขึ้นมา
ค่ะตั้งแต่ที่เราเป็นลูกศิษย์
อ่า กับ
นะคะในการดูแลจับจองของผืนผ้ายันต์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นตำนานความเชื่อเนาะในเรื่องของการเขียนแบบเขียนสดนะคะต้องบอกว่าถ้าใครติดตามอาจารย์มาเนี่ยจะมีเป็นผ้ายันต์แบบสกรีนแบบเป็นผืนเล็กนะคะแต่อันเนี้ยเป็นพิเศษจริงๆค่ะที่อาจารย์จัดสร้างขึ้นเป็นขนาดผืน100คูณ100เซนหรือขนาด1เมตรคูณ1เมตรค่ะซึ่งเป็นขนาดพิเศษและขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ
อืม ครับ อืม เต็มตาเต็มใจเต็มบ้านเลย
เต็มตาเต็มใจใช่ค่ะแล้วก็มีทั้งหมด3แบบด้วยนะคะก็เหมาะกับทุกสายอาชีพเลยนะคะก็
เออเออเออ อืม
มีคนจำนวนมากๆเลยนะคะที่อยากจะมาบูชาผืนผ้ายันต์กับอาจารย์ค่ะบอกว่าอุ๊ยแบบปัจจัยน้อยอะค่ะอยากให้อาจารย์จัดสร้างขึ้นมาและอาจารย์ก็เลยทำจัดสร้างขึ้นเป็นขนาด100คูณ100เซนค่ะซึ่งแบบ
อืมอืม เงินน้อยแต่อยากได้อันใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อย่างนี้
<laughs> และพุทธคุณคือแบบอาจารย์ใส่ให้เต็มมากๆเลยค่ะ
อ่า เออ อ่าเนาะวันนี้มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สนใจก็ตามเบอร์โทรนี้
ค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ
<laughs> เอาบอกชื่อ
ค่ะ
นามสกุลไว้
ชื่อค่ะชื่อคุณเติ้ลนะคะเป็นเลขาโดยตรงของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะในการจับจองผืนผ้ายันต์ของอาจารย์ไพโรจน์ค่ะก็สามารถติดตามทางหน้าเพจได้เลยนะคะเพจสัจธรรมแห่งชีวิตค่ะแล้วก็เป็น Facebook นะคะน้องไตเติ้ลเลขาอาจารย์ไพโรจน์ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ภาพอักขระยันต์ขนาดเมตรคูณเมตรบอกเลยว่าสวยมากๆเลยใครเห็นแล้วจะต้องสะดุดตาเหมือนที่มีนสะดุดตานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นสิริมงคลเอาไว้สำหรับห้องรับแขกนะคะซึ่ง ไว้ด้านหลังโต๊ะทำงานซึ่งมินเนี่ยเป็นคนที่แบบแนะนำให้หลายๆท่านเนี่ยบูชาขนาด 78.9 ไปนะคะหลายคนเนี่ยทำธุรกิจในเรื่องของการค้าขายเนี่ยดีขึ้นอย่างมากๆเลยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเซ็นอักขระด้านหลังให้ด้วยนะคะมินเองก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะแต่ว่าปรากฏที่รีวิวจากแฟนเพจรีวิวมาเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็สวยทุกผืนแบบนี้คือสวยแต่ละผืนเนี่ยจะมีแบบแตกต่างกันนะคะถ้าเกิดท่านใด กำลังขึ้นบ้านใหม่นะคะหรือว่า เปิดออฟฟิศใหม่สามารถที่จะเอาไปเสริมดวงในเรื่องของที่บ้านเราได้นะคะเป็นสิริมงคลมีนบอกเลยว่าสวยและขลังจริงๆค่ะ
ครับคือพอเห็นแล้วเนี่ยไม่มีใครมองผ่านมีแต่มองพิษ มองและพินิจพิจารณา
ใช่ใครเห็นต้องสะดุดตาเหมือนที่มีนสะดุดตาเพราะว่าอักขระยันต์ของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยจะสวยซึ่งจะไม่เหมือนใครเลยค่ะ
สำหรับภาพพิมพ์แบบโบราณนะคะ ที่ท่านอาจารย์จัดทำขึ้นมานะคะ จะเป็นขนาด 100 คูณ 100 หรือ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะคะ ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับทุกสายอาชีพเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าอักขระพระคาถาที่ท่านอาจารย์เขียนนะคะ ก็จะเขียนครบทั้ง 9 บทเลยค่ะ ก็คือจะเน้นเสริมนะคะ การเงินการงานโชคลาภเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนด้านอื่นๆก็มีเหมือนกันค่ะ ก็คือเน้นเสริมความรักเมตตามหาเสน่ห์นะคะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผืนนี้ก็จะเหมาะมากเลยนะคะ ส่วน การเดินทางนะคะ ก็คือจะเน้นเสริมเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยค่ะ สายมูนะคะที่ต้องการที่พึ่งทางใจอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าผืนนี้ราคาจับต้องได้ค่ะ แล้วก็อักขระพุทธคุณนะคะ ที่อยู่ในผืนนี้นะคะ จะครบทุกบทเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ถ้าอาจารย์ยังจารณนะคะ เกี่ยวนะเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะคะ ก็คือจะเป็นรวยวนไปนั่นเองค่ะ
นี่ขาดไม่ได้คือ
อันนี้จะเป็นหัวใจพระอาทิตย์นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นศูนย์รวมของจักรวาลนั่นเองค่ะ
ทุกผืนต้องมี
ทุกผืนต้องมีค่ะเพราะว่า
เป็นพระเอกเลย
ใช่ค่ะ ของท่านอาจารย์จะเป็นลักษณะเป็นยัน10ทิศค่ะ ตรงกลางจะต้อง มีหัวใจพระอาทิตย์นะคะ
สีที่สะดุดเหล่านี้อ่ะ
ค่ะ
ลองบอกสักนิดหนึ่งว่า
อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเสริมทุกวันเลยค่ะ
วงนี้คืออะไร
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
สีประจำวันนั่นเนี่ยเนาะอ๋อครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเน้นเสริมทุกวันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกังหันนะคะที่
อ๋อหมุนไป
เหมือนใช่ค่ะ หมุนไปค่ะ การเงินวนไปค่ะ
แล้ววันอังคารสีไหนฮะ
วันอังคารจะเป็นสีชมพูนะคะ
โอ้อ๋อ
นี่ค่ะ
ของเราวันไหน
ของหญิงก็วันอังคารค่ะ
วันเดียวกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์ของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา นะครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับเชิญฮะ
ค่ะ ผ้ายันผืนนี้นะคะ มีพุทธคุณเด่นนะคะ มีเสน่ห์เป็นที่รักค่ะกัลยาณมิตรเกื้อกูลนะคะ ความรักไม่สมหวังครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ลองเปิดใจบูชานะคะ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
ผืนนี้นะคะ
เอา
ดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นรุ่นที่เข้มขลังอักขระโบราณเลยนะคะ ใครที่ยังการเน้นเรื่องสุขภาพ แล้วก็ การเงิน การงาน โชคลาภ ลองเปิดใจดูค่ะ
ปรบมือหน่อยครับ ปรบมือหน่อย
ค่ะ ผืนนี้นะคะ
อ้าว
เป็นรุ่นรัศมี กีบบัวพันล้านนะคะก็ใครที่ต้องการเสริมเรื่องอำนาจบารมีบริวารคู่ครองค่ะ
โอ้โอ้ อืม อืม
ผืนนี้ก็จะช่วยเสริมหนุนดวงเรา ลองเปิดใจบูชาดูนะคะ
อ่า
ใครที่สนใจบูชาและต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ที่เพจคุณเติ้ลเลยค่ะท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาค่ะ 0646392456 เพจสัจธรรมแห่งชีวิตค่ะ
นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะของขนาด100คูณ100เซนนะคะอาจารย์จะลงอักขระพุทธคุณนะคะ จารแบบสดๆนะคะ เป็นอักขระพุทธคุณนะคะ รวยวนไปนะคะ รวยแบบไม่สิ้นสุดนะคะ แล้วก็ลงอักขระนะคะนะโมพุทธายะนะคะ แล้วก็จะมีลายเซ็นของอาจารย์นะคะ ปิดจบนะคะ ตรงด้านท้ายด้วยนะคะ เป็นไพโรจน์รื่นวิชานะคะ เป็นลายเซ็นของอาจารย์ค่ะ ว่ายืนยันนะคะว่าผืนนี้นะคะ ออกจากสำนักงานของอาจารย์ค่ะ
วันก่อนนี้มาสำนักงานอาจารย์ไพโรจน์นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์ไพโรจน์ก็ทำ ยันสกรีนยันแบบสกรีนนะครับแต่ว่าผืนเล็ก วันนี้มาเจอผืนใหญ่ เต็มจอเต็มบ้าน เต็มพื้นที่เต็มตาเต็มตาแล้วก็เต็มใจ มันโตไวขนาดนั้นเลยอาจารย์
โตไวฮะโตไวแล้วก็สะดุดตาสวยแบบ100% อักขระเลขยันต์
อืม อืม
ได้ครบเพราะว่าเป็นผืนผ้ายันต์ขนาดไซส์100เซนคูณ100เซน ซึ่งมีพื้นที่เนี่ยให้อาจารย์เนี่ยลงอักขระเลขยันต์ได้ครบณ108ไม่ว่าจะเป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองณประสบความสำเร็จณโภคทรัพย์ณวนณเวียนณหลงไหลณเมตตาณโมกครบ
อืม
เป็นณที่ทุกคนปรารถนาซึ่งเป็นตำนานความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำงานไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่ทำงาน เงินเดือนก็อยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอยู่บ้านก็อยากให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขบางคนต้องขับรถเดินทางไปไหนมาไหนก็อยากจะแคล้วคลาดปลอดภัย ผืนผ้ายันนี้เป็นกำลังใจ อันนี้บางคนเนี่ยเบี้ยน้อยหอยน้อยแต่อยากได้ผืนใหญ่
อืม
อาจารย์ก็เลยจัดให้เป็นขนาด100เซนคูณ100เซนเท่ากับ1เมตรถือว่าเป็นผืนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะฉะนั้นใครได้ไปเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกว่า
อืม
คุณเต็มร้อย
อืมเต็มร้อย
ครับ ครับมันเหมือนผืนผ้ายัน
อ่า
แบบโบราณสมัยก่อนก็โดยใช้ สกรีนแล้วก็เข้าพิธี เขาเรียกว่าพิธีกรรม ของเราเนี่ยได้ผ่านพิธีกรรมดีแล้วก็หลายวาระด้วยกันทุกครั้งที่มีทำพิธีเนี่ยเราก็เอาผืนผ้ายันต์ของเราเท่าที่มีอยู่เข้าทุกครั้ง
ครับ
ถือว่าผ่านกรรมพิธีเนี่ย หลายพิธีกรรมแต่อยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าพิธีกรรมจะดีขนาดไหนก็แล้วแต่ พฤติกรรมหรือการกระทำของเราสำคัญกว่า เราจะประสบความสำเร็จได้จะร่ำรวยได้จะมีคนรักจะมีคนเมตตาได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมหรือการกระทำของเรา
ทำดีได้ดียังคงใช้ได้
ต้องทำใช้ได้ เสมอ ครับ
เนาะ แล้วก็ เห็นบอกว่า ผืนยิ่งใหญ่ยิ่งจับง่าย
ครับ
จับต้องได้ อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้เข้าถึงได้ไม่แพงนะ
กับยุคภาวะเศรษฐกิจนี้
ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ นะเพราะว่าการเงินการทอง หายาก ค่าไฟขึ้น ค่าน้ำมันขึ้น ค่าอาหารไข่ขึ้นหมดทุกอย่างเลยตอนนี้ก็ยังดีใจ
ไข่ขึ้น หมูขึ้น
ก็ยังมี เรื่องของ ค่าแรงลดอะไรเงี้ยเราก็ดียังมีลดบ้าง
<laughs> พอดีจะค่าแรงรถเนี่ยนะน้ำมันขึ้นไปขอให้ค่าแรงลดแล้วกัน
ค่าแรงไม่ ค่าแรงคงที่เนี่ยเราก็สบายใจ
<laughs> รายได้เหมือนเดิม
รายได้เหมือนเดิม
ต่ำกว่าเดิมอีก เอาละครับนี่คือ สิ่งดีๆนะครับที่มีจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ครับ
แล้วก็ของแปลกของใหม่ ของใหญ่ของยาว จะมีตลอดที่นี่
ครับเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนเอาไว้สู้งาน
นะ
กับยุคเศรษฐกิจปัจจุบัน ครับ
สู้งานสู้ชีวิต
ครับ
โบ๊ะเชะไหมฮะ
โอเคสุดยอด รวยทุกคน ขอให้รวยทุกคนครับ
<laughs>
นี่อันนี้ก็เป็นณ พุทธเกี่ยวเงินเกี่ยวทองอันนี้เป็นณ9ชั้นเห็นไหมณ9ชั้น รอบทุกทิศเลยนี่นะอันนี้เป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเนี่ยเป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองซึ่งมันมีอยู่ในผืนผ้ายันเนี่ยครบอยู่แล้ว เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นยันเพราะเป็นณตัวหนึ่งถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยพ้นจากอันตรายอันนี้เป็นณอุดปากกระบอกปืนนะ
ยิงไม่ออกใช่ไหม
อันนี้ก็อุ
อุดไว้ไม่ให้ยิง
ด อันนู้นเป็นณวนณเวียนณหลงไหลอันนู้นเป็นณวนณเวียนณหลงไหลณเมตตาณโมทยะก็ถือว่าเป็นณทั้งหมดที่รวมอยู่ในผืนผ้ายันนี้
ถ้าณนี้ไม่อยู่ที่เสาไหลไปเลยฮะ <laughs> หลงไหล
เนี่ยสวยๆหมด
นะ แค่สีก็กินขาดแล้วนะครับ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องอื่นๆ
อันนี้เอาภาพไปลงเฉยๆก็เห็นให้เห็นก็กำลังชี้
สรุปไปสรุปมา
เต็มตาเต็มร้อย ดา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 ดำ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 เต็มที่และเต็มร้อยขอบอกน้องน้อยว่าที่นี่มี สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์นี้ดีมาเลยฉันทวี มาดูกันเต็มร้อยทุกวันเต็มยันเต็มร้อยดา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  ดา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  ดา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  เต็มร้อยไหมครับ
เต็มร้อย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง